เออ
อ่ะ
เอาสิ
มาได้นะหน่อย
ดูบรรยากาศเราเหมือนดูถ่ายทอดนี่มันเป็นแบบ ชื่นใจมากแล้วแบบหายเหนื่อยอ่ะเป็นการปิดซีซั่นหนึ่งแบบสมบูรณ์แบบมากใครแบบนักแสดงทุกคนแบบมีความสุขมากแล้วก็แบบเหมือนคุยกันด้วยรอยยิ้มแล้วก็แบบกอดกันตลอดใช่
ครับ และในช่วงที่เราจะต้องเจอกับปันปันเนี่ยแสดงคู่กันบนเวทีเรามีการคุยกันก่อนไหมเพราะว่าเราก็มีข่าวกันมาด้วยกัน
ครับ ครับ มันเป็นคิวการแสดงอยู่แล้วยังไงก็ต้องมีการฝึกซ้อมมันอยู่แล้วครับก็
เออ
ฝึกเต้นก็เต้นอาจจะเก๊ๆกังๆหน่อยแต่ก็พยายามร้องเพลงแล้วก็เต้นไปได้ครับ
แต่ตอนที่กอดกันร้องเพลงเขาบอกว่า
แล้วได้คุย
inner แรงมาก
ครับเหรอฮะ
หน้าเนอไปหมดเลยทีม
ก็ภูเต้ยในเรื่องนี่ก็ต้องแบบกุ๊กกิ๊กกันแล้วก็มีนั่นด้วยก็เลยแบบ
เออ
คือคอนเสิร์ตครั้งนี้มันเหมือนเป็นการแสดงตามเนื้อเรื่องซีรีส์ที่มันเกิดขึ้นในซีซั่นหนึ่งครับ
นี่มาจากอารมณ์จริงเราเลยหรือเปล่าคะตอนกอดตอนอะไรอย่างเงี้ย
ทางมา
ครับก็พี่ยงบอกว่าพยายามยึด character หลักในซีรีส์ซีซั่นหนึ่งนะครับก็พยายามแต่ละคนก็พยายามกลับไปสู่บทบาทตอนถ่ายทำอีกครั้งหนึ่ง
หน้าเวทีหวานหลังเวทีมีคุยกันบ้างไหมคะ
ตั้งแต่
มีครับก็ ฝึกคิวนู่นนี่แล้วก็คือผมมาเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนไงแล้วก็ผิดคีย์ก็ดีดีที่ปันปันเขาช่วยร้องด้วยตอนอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยครับ
เออ นอกจากเรื่องแบบว่าเรื่องงานเรื่องคิวเวที
อะไรนะครับ
ได้คุยเรื่องข่าวบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ได้คุยกันนะครับก็เหมือนเน้นวันนั้นทุกคนจะ concentrate กับงานแสดงมากกว่าแล้วก็เพราะว่ามันเป็นงานรูปแบบใหม่ครับประสบการณ์ที่เราไม่เคยทำกันมาก่อนปกติก็แสดงหน้ากล้องกันอย่างเดียว take ก็ take ได้แต่แบบบนเวทีเราผิดพลาดไม่ได้ครับก็ต้องทำให้
ทำไมมาถึง
และ
มันดี
หลังจากแสดงจบแล้วทำไมหลังเวทีไม่คุยกันหน่อยละมา
อ๋อคุยครับก็เข้าไปขอบคุณน้องเขาแบบคือ
เออ
มีรอบนึงผมร้องอ่ะร้องผิด
เออ
แล้วแบบน้องเขาช่วยร้องขอบคุณน้องเขามากเลยใช่ผมก็ไปขอบคุณน้องเขา
หลังจากนั้นได้คุยกันเยอะขึ้นไหมคะ
ครับก็ขอบคุณปันปันนะครับแล้วก็ใช่
ได้คุยเรื่องที่เราเป็นอะไรกิ๊กกันที่เราพูดคนละสนทางอะไรกันอย่างเงี้ยได้
เรื่องข่าวเรื่องข่าว
อ๋ออันนั้นไม่ได้คุยอะครับใช่
คุยไหม แต่ดูเหมือนมาร์ทค่อนข้างจะแบบติดใจปันปันอยู่ที่พูดแบบไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วครับผมว่าตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนงาน Hormone Day Hormone Night มันทำให้พวกเราทุกคนกลับมาแบบมาอยู่ด้วยกันแล้วก็สามัคคีกันอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนแบบแสดงพลังฮอร์โมนทุกคนออกมา
ความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องนี่คือเป็นมากันตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ
แสดงว่าเราก็จะ
ก็
อืม
พูดไปหมดแล้วครับใช่
เออคือเราอยากจะให้มันปล่อยเรื่องนี้แบบปล่อยผ่านไปเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนะครับ
ไม่ได้ติดใจเรื่องที่ปันปันพูดคนละทางอะไรอย่างงี้
ไม่แล้วครับก็ วันนั้นก็ happy ครับได้แสดงด้วยกันแล้วก็เหมือนว่า เหมือนได้ร่วมงานกันชิ้นกลับมาร่วมงานกันก็เหมือนว่า กลับมา ต้องเหมือนน้องเขาก็ช่วยเราด้วยอ่ะคือต่างคนต่างช่วยกันไม่งั้นก็คอนเสิร์ตมันก็จบไม่ได้
เนี่ย
happy เพราะว่าได้ใกล้ชิดกันอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
happy เพราะว่าได้ใกล้ชิดกันอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
ผมว่า happy เพราะแฟนๆทุกคนน่ารักมากมากกว่าครับที่มาร่วมงานกัน
มาครับพอมีออกมาคนก็มองว่าเราเป็นแบบ เหมือนกับข่าวที่เกิดขึ้นเหมือนกับเราพูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เหมือนว่าข่าวที่ออกมามีคนมองว่าเราพูดไม่จริง
อ๋อครับผมก็พูดไปหมดแล้วอะครับแล้วแต่คนที่เสพข่าวเขาจะฟังแล้วก็เหมือนแบบเวลาเราฟังข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องคิดอยู่แล้วเวลาผมได้ยินเรื่องอะไรมาผมก็จะคิดก่อนคิดก่อนแล้วค่อยเชื่ออยู่แล้วครับยังไงก็ แล้วมันเป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับใช่
แต่อีกประเด็นหนึ่งก็บอกว่าเราสร้างกระแสให้ตัวเองเพื่อจะได้มีงานแบบว่าคบกับปันปันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือทุกครั้งที่ผมมีอย่างงี้ผมรู้สึกไม่สบายใจมากๆแล้วแบบผมจะนอยคนรอบข้างพี่ๆทีมงานจะรู้เลยว่าผมจะนอยแบบเหมือนผมไม่อยากมีข่าวแบบอย่างงี้อยู่แล้วอะครับใช่แต่คือเวลามีคนถามอะไรอะคือผมก็ไม่อยากปิดไงใช่ครับก็เลยจะบอกไป
อืมถ้าปันปันมีแบบให้กำลังใจอะไรเราไหม
ครับก็ได้พูดคุยในงานแล้วแหละก็ปกติทุกอย่างแล้วครับ
ตอนนี้มันมีรูปออกมาแล้วเป็นกระแสสำหรับรูปของเราที่แบบมีคนแบบแคปออกมาแล้วมันไปเห็นเป้าของเราด้วย
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวดูเอารูปให้ดูเห็นหรือยัง
อ๋อ ใช่ ไอ้เห็นแล้ว
เออเรารู้สึกยังไงบ้าง
คืออันนี้ขอโทษทุกคนด้วยนะครับคือมันเกิดจาก2สาเหตุ สาเหตุแรกอะที่ตัวผมเองคือผมอะเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่ใช่แล้วตอนถ่ายอะมันก็เป็นชุดนอนใช่ไหมครับก็เลย ไม่ได้ใส่แล้วก็ถ่ายไป แต่ คือพี่ย้งอะอันเนี้ยพี่ย้งเขายุ่งมากเพราะเขาทำเรื่องฮอร์โมน Day ฮอร์โมน Night
ครับ
เขาเลยไม่ได้เป็นคนตัดต่อเองก็เลยแบบไปฝาก พี่ที่อีกคนหนึ่งทำครับแล้วก็เขาก็คิดว่าเออปกติอะไรเงี้ยแต่แบบภาพออกมามันเลยดูแบบตกใจนิดหนึ่งอะไรงี้ก็ขอโทษด้วยครับยังไงก็เพลย์ผ่านๆไปอย่าไป pause แล้วก็หยุดดูกันเลยครับ
อัน
สำหรับเราสำ
สำหรับเราเราตกใจไหม
เออ
ครับ อ๋อครับ
สำหรับเราเราตกใจไหมมาเห็นรูปแล้ว
ก็
พอใจไหม
<laughs> เต็มตัว
คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้โผล่ดีกว่าใช่เพราะว่ามันค่อนข้างมีมิติด้วยใช่
เออ เออแล้วหลังจากนี้เราจะระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นไหมมาร์ค
ครับ คือ ก็คงต้องระวังมากขึ้นนะครับจะพยายามมิดชิดมากขึ้นครับ
แล้วการใส่กางเกงใน
จริง
มัน เดี๋ยวไปเดินดูรุ่นที่ใส่สบายเดี๋ยวซื้อไปเป็นโหลเลยครับ
สำหรับตัวมาซีเรียสไหมที่มีภาพอย่างนี้ออกมาอย่างเงี้ยเพราะมัน
เออ ก็ถ้าถามว่าไม่รู้สึกอะไรเลยก็ไม่อะก็รู้สึกนิดหนึ่งแต่ก็ เข้าใจว่า มันเป็นความผิดพลาดของพวกเราเองครับก็ขอโทษไว้ด้วยครับถ้าแบบภาพไม่เหมาะสมได้เผยแพร่ไปใน box set ขอโทษจริง
ก็เสีย self เสีย self เนาะเสีย self ไหม
มาจ๋า
ๆนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งแต่ก็
เออ
ปล่อยผ่านไปนะอย่าไปแบบช่วยกันแชร์อะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณมาก
เออ
คนใกล้ตัวผู้ใหญ่ว่าไงบ้างคะ
คิดไหมคะว่าภาพ
ครับก็พี่ยงเป็นคนแรกที่มาบอกแล้วก็มาคุยครับก็ เหมือนแบบพี่ยงก็ขอโทษผมเพราะว่าแบบเหมือนเขาเพิ่งเห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ผมก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่มันเป็นข้อผิดพลาดที่แบบพี่ยงไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ ตอนแรกอะคิดว่าไม่เยอะไงแต่แบบพอเห็นแล้วก็
เออ เยอะเหมือนกัน
โอ้ย ใช้ได้อยู่เลยใช่
เรากลัวคนมองไหมคะว่าภาพนี้ที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการสร้างกระแสอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเราปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยคงคือฝั่งเราไม่ได้มีนโยบายอย่างนั้นอยู่แล้วครับแล้วก็พี่ยงไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างกระแสให้กับนักแสดงอยู่แล้วครับก็มันเป็นความผิดพลาดนะครับใช่ครับ
อ๋อ เออ
หลังจากนี้จะแบบหันมาใส่กางเกงในบ่อยขึ้นไหมคะ
เอ้ยใจร้าย
ครับก็ถ้าขาใส่ขาสั้นก็จะพยายามใส่อยู่ครับตอนนี้ใช่ครับ
ในภาพนึงเมื่อวานเนี่ยเราควงสาวไปเดินที่ห้างเมเจอร์นี่อะไรยังไงครับ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นเพื่อนกันครับเพื่อนสมัยมัธยมครับ
ไปกันสองคน
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งครับใช่ครับแล้วก็ เหมือนเนี่ย
มีภาพสวีทอะไรยังไง
อ๋อไม่เดินปกติเลยครับ
ไม่ใช่เป็นสาว
อะไรนะครับ
เป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่ครับเป็นเพื่อนกันครับ
ถ้าเราไม่จะเดินจับตามองอย่างซีเรียสไหมครับกับสาวๆอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ครับเรื่อยๆตอนนี้ขอพักก่อนนะครับพัก
เออเรียกว่าหัวใจยังโสดเนาะ
โสดครับพักสักพักหนึ่งครับ
อืม
ใช่ครับ
พักนี้เขายัง hurt อยู่หรือว่าอะไร
ก็เป็นพักให้เวลากับการงานและการเรียนดีกว่าเพราะว่าเทอมปี3ปี4มันหนักหนักมากใช่
อืม
แต่ไม่ hurt แล้วเนาะ
อะไรนะครับอ๋อปกติมากตอนนี้โอเคแล้วครับ
ไม่ hurt แล้วเนาะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ insert